ไม่เสียงตึงเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเหนื่อยมาก เราเพิ่งขึ้นมาชั้นแปดเราอยู่ ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องโฮมรูมค่ะ วันนี้เราจะมาทำ one day vlog กัน ตอนนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้เราเข้ามาอยู่กันสองคน ตอนนี้มีเพื่อนๆเข้ามาเต็มห้องเลย เย้เราจะพาไปแนะนำครอบครัว เอส จี เอส ของเรา อันนี้ก็จะเป็นโซนเอิม คนฉลาด
ถ้าเขาจะ
Idol Paradise
รักยืนเฉยๆฝากติดตามรายการด้วยนะคะทุกคน
ขึ้นขึ้น ไอจี
อัน อันสมมุติว่านี่คือ ไอ จี นะ
ต่อไปนะคะทุกคน Say hi อะไรแน่เลย สวัสดีค่ะ
ลองดิลองดิ
บอกตัวเอง เหนื่อยพอแล้วก็พักว่าอย่าวิ่งตามคนเขา ไม่เคยรัก
ไม่อยากเขียนตอบเขาเอง
บอกตัวเองตื่นได้แล้วจะฝันกลางวัน
เออไปไปเป็นนักร้องเสีย สวัสดีค่ะ ฝากติดตามรายการ Idol Paradise ด้วยนะคะกดช่องสามกดสามสิบสามวันอาทิตย์เวลาหกโมงยี่สิบนะคะ
เดี๋ยวเช้านี้ สอบปากเปล่า สอบปากเปล่า ห้อง
เราจำวิตามินบีไม่ได้
ห้องวิจัย ก็ เข้าไปทีละคนนะครับ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเจอบุคคลที่สูญหายไปนานมาก โสด ขึ้นไอจีชื่อ ทุกคนคะสีหน้าผู้ถูกหวยค่ะ
สองพันบาท
สองพันบาทขอสักพันหนึ่ง
ไม่ให้ รวยแล้ว
ด้วยนะคะจีบได้เอ็ม
ทายกันว่าคนไหนพันคนไหนเจ๊ใหม่
ไมตาตี คนไหนพันคนไหนเจ๊ไหม ไม่ เหมือนมากเลย
ไม่ตัดผมใช่ไหม ใช่
อุ้ยอุ้ย ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังวุ่นวายกับการจำสูตรไหนน้องพันพูดสูตรสิ
เออสอบเสร็จแล้วสอบเสร็จแล้วสอบเสร็จแล้ว
พูดสูตรหน่อยพูดสูตร สอบเป็นไงสอบเป็นไง
เขาถามเขาว่าถ้าโมเมนตัมอ่ะมีค่ามากขึ้นแสดงว่าแรงกระทำมากขึ้นใช่ไหม
แล้วมันมากขึ้น
ก็ก็ใช่แเพราะว่า P เท่ากับ เอฟ ที ใช่ปะใช่ไหม P เท่ากับ เอฟ ที อ่าแล้วก็ P ก็แปรผันตรงกับ F แสดงว่าถูกปะ
มีสูตรอะไรอีก
เขาถามว่าอย่างไรเขาก็อธิบายว่าวันนี้ มี M แล้วก็
ยากจังวะ
ยากเนาะยาก ถามว่าอะไร เขาตอบว่าใช่
เมื่อกี้นะคะทุกคนเราไปสอบพูดปากเปล่า oral test ของฟิสิกส์มาซึ่งเราแบบตอนแรกเราแบบกังวลมากเพราะมันยากเว้ย
คือห้องแบบห้องเยอะมาก ห้องจนแบบ
ประสาทตลอด นี่แหละค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ เราไปเอาเสื้อกาวมาเพราะว่าคาบหน้าต้องทำแลบนะคะ
เตรียมพร้อมทำแบบ ใช่ทุกคน
เนี่ยครับหน้าตาคนตัดโสดนะครับคิดถึงมหกมาก
ใส่วองนะห้ามตัดออก
ใส่วองนะห้ามตัดออกเด็ดขาด
ทุกคนกำลังเคร่งเครียดมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารเพราะเราจะมาเอา
มาหา ยังไม่ได้พักแต่ว่าเรามา
หัวใจหมูไปทำแลบกัน
โหนึกว่าซีรีส์เกาหลี
ตอนนี้นะคะทุกคน เราได้ขนซากหมู ซากหัวใจหมูเพื่อจะขึ้นลิฟต์แต่ว่าลิฟต์มาแล้ว แต่ว่าลิฟต์ ตอนนี้นะคะเราจะไปเอาถาดไปหยิบหัวใจกัน ไปเร็วไปด้วยกัน เอาถาดมาจ้า
คือหลอดเลือดนะคะลูกนี่อันนี้คือหลอดเลือดนะนักเรียนตัดดีๆ เวลา
ตอนนี้เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการตามหาอันนี้
ซึ่งเราทำไม่ได้ เอกเอกเอ ลง story เดี๋ยวนี้
ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเอ่อทำแลบเสร็จเมื่อกี้แล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะเที่ยงแล้วเรา
ยังไม่ได้กินข้าวเรามีสอบตอนเที่ยงครึ่งค่ะทุกคน
เราออกจากห้องแลบเช้ามา
ใช่แล้วเรายังอ่านเลขไม่ถึงไหนเลย
ทุกคนคะ เรา pass away together
โอเคค่ะ สั่นจังอะ
วันนี้ไม่ได้กินค่ะ
วันนี้ไม่ได้กินค่ะ
ข้าวหมูแดงกับไข่ต้มไอติม
ตอนนี้เราขึ้นมาบนห้องแล้วค่ะเหลือเวลาอีกแป๊บนึงเราจะต้องสอบเลขดังนั้นเรา
เหลือเวลาอีกประมาณ
สิบเอ็ดนาที จะอ่านทันไหมไม่ทันโอเคไปอ่านกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราสอบเสร็จแล้ว
ใช่คือมันคือเลขควินทุกคนมันคือเลขควินที่
นี่สำรวจตึกนี่คือตึก นี่เรากำลังอยู่บน
บันไดเลื่อน
ทุกคนโรงเรียนเรามีบันไดเลื่อนนะคะทุกคนมีสองที่เลยด้วย
โรงเรียนหนึ่ง
อาจารย์มีคนเขียนตั้งหลายขั้นตอน
ไม่ก็เอสิเขาแปะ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 
อาจารย์ก็คือแลบเดียวใช่ไหมใช้เทอม
อาจารย์ อะไรเนี่ย
ยุงห้องกูแม่งแบบต่อยกัน
ทำอะไรกันอยู่คะไปดูนิ้ว เรานิ้วเรามีแสงแล้วทุกคนนิ้วเรามีแสงแล้ว
อย่าเอาเท้าขึ้นมาอย่าเอาเท้าขึ้นมา
ทุกคนคะคนหยาบคาย
เดี๋ยวตีขึ้นมา ตึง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 อันนี้เสียงอะไร อันนี้เสียงตึงเหรอ สุขใดจะเข้าสุข
ให้สอบค่ะวันอาทิตย์เที่ยงคืน เอ่อเที่ยงคืนสิบ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังทำอะไร
เลิกเรียนแล้วเรากำลังจะไป seminar ไม่กำลังไปขึ้นบีค่ะทุกคน
นั่นแหละค่ะทุกคนหัวยุ่งจังช่างมันเถอะ
โอ้ รถไฟฟ้ามาพอดีเลยค่ะทุกคน เรากำลังจะกลับบ้าน เย้ เย้